รีกันตายด้วยนะรีกันตายด้วย ใครกลวะ
ใครนอนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
บอกให้ปิดไมค์
ใครนอนโกนฮัลโหล
ให้หน่อยดิ
ไอ้มันน่าเบื่อขนาดนั้นเลย หรือว่าโดนเตะหรือว่าโดนเตะแล้ว
ผมเยี่ยมเสียงนอนโกนเนี่ยยังว่าสแต็กนอนโกนแล้วนะเนี่ย
กดนับ buffer เลยกดนับ
หนึ่ง
buffer กดนับ buffer
บวก ครับ
ค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมา ค่อยๆขยับค่อยๆขยับไปค่อยๆขยับไป มันรอรับมันรอรับ3 2 1พาราเข้าพาราเข้าพาราเข้าโซนตั้งไว้โซนตั้งไว้ โซนตั้งค่อยๆขยับไปเคลียร์ในดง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 เคลียร์ดงไปเคลียร์ดงไป เคลียร์ดงไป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  เคลียร์ดงไปเคลียร์ดงให้หมดเคลียร์ดงให้หมดเคลียร์ดงให้หมดจุบเพื่อนหน่อยกลับมาจุบเพื่อนหน่อยกลับมาจุบเพื่อนหน่อยโซนขยับซ้ายมาขยับซ้ายมาโซนขยับซ้ายมาโซนขยับซ้ายมาครับโซนขยับซ้ายมา โซนขยับซ้ายมาเคลียร์ในดงเตะด้วยเตะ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 หน่อยเตะหน่อยเตะหน่อย เตะหน่อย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  เตะหน่อยเตะหน่อยครับเตะด้วยเตะด้วยเตะด้วยเตะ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 ให้หมดเตะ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 ให้หมด ดันกลับไปเตะดันกลับไปเตะดันขวากลับมาเตะเคลียร์ในดงเคลียร์ในดงเคลียร์ในดงมันเหลือเยอะอยู่มันเหลือเยอะอยู่เคลียร์ในดงเคลียร์ในดง เคลียร์ดงให้หมดเคลียร์ดงให้หมดขยับซ้ายมาโซนขยับซ้ายมาเล็กหนึ่ง ขยับไปเล็กหนึ่งเคลียร์ในดงให้หมดเคลียร์ในดงให้หมด เคลียร์ในดงเคลียร์ในดงเตะเตะเตะเคลียร์ในดงแล้วเตะด้วย เตะด้วยครับเตะด้วยเคลียร์ในดงให้หมดเคลียร์ในดงให้หมดเคลียร์ในดงให้หมด เคลียร์ในดงให้หมดเคลียร์ในดงให้หมดขยับขวามาขยับขวามาโซนขยับขวา ขยับมากลางขยับมากลางแล้วเตะด้วยขยับมากลางหน่อยแล้วเตะเตะเตะขยับไปค่อยๆขยับไปขยับขวามาเรื่อยๆขยับขวามาเรื่อยๆเตะไปค่อยๆเตะไปเตะ เคลียร์แล้วเตะด้วยเคลียร์แล้วเตะด้วย ฆ่าแล้วเตะด้วยฆ่าแล้วเตะด้วย เตะด้วยเตะด้วย ข้างในเป็นไงบ้าง เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป เตะด้วยนะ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  เตะด้วยเตะด้วยจุบเพื่อนด้วยวันนี้จุบไม่ขึ้นเลยวะ
ต้องเตะไม่ทัน
ขยับประจำตำแหน่ง
หัวครับ
ขยับประจำตำแหน่งหัวบันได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 ค่อยๆขยับมา rebuff rebuff อีกที rebuff อีกทีนึง3 2 1ทับเลยทับเลย sweep หลังเลยทับเลย sweep หลัง ทับเลยสวิปหลัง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 ตั้งเลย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  ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลยตั้งตั้งตั้งดันซ้ายกลับมาดันซ้ายกลับมาดันซ้ายกลับมา เตะด้วย ดันซ้ายกลับมาเตะด้วยเตะด้วยครับเตะด้วยดันซ้ายกลับมาแล้วเตะเตะขึ้นไปครับเตะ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 เช็คของด้วยนะมันมีเสกนะเช็คของดันซ้ายกลับมาเตะด้วยเตะเตะสกาเมนบากีเตะเตะดันซ้ายกลับไปอีก ดันซ้ายกลับไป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  ดันซ้ายกลับไปเตะ เตะด้วยเตะด้วยเตะด้วยดันซ้ายกลับมาเตะชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเตะด้วยเตะซ้ายดันขยับซ้ายมาดิขยับซ้ายมาดิโซนขยับซ้ายมาดิโซนขยับซ้ายมาดิโซนขยับซ้ายมาเตะด้วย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 ครับเตะด้วยเตะด้วยดันซ้ายกลับมาดันซ้ายกลับมาแล้วเตะด้วยเตะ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 มันชุบอีกแล้ว ดันซ้ายกลับมาเตะด้วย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 ดันซ้ายกลับมาดันซ้ายกลับมาเตะด้วยเตะด้วยเตะด้วยเคลียร์ในดงไปเคลียร์ในดงไปเคลียร์ในดงไปฟังผมเซิร์มขยับไปเลขหนึ่งขยับมาเลขหนึ่งขยับมาเลขหนึ่งขยับมาเลขหนึ่งน้ำแข็งใส่กดได้อีกรอบนะน้ำแข็งใส่กดได้อีกรอบนะเคลียร์หนึ่งเคลียร์หนึ่งไปเตะด้วย เตะหนึ่งให้หมดเตะหนึ่งให้หมดเตะหนึ่งให้หมดขยับซ้ายมาขยับซ้ายมาตั้งแล้วดันดันดันกลับไปดันกลับไปดันกลับไปดันซ้ายดันขวากลับไปดันขวากลับไปเตะด้วยดันขวากลับไปดันขวากลับไปให้หมดดันขวากลับไปแล้วเคลียร์ให้หมด ดันขวากลับไปแล้วเคลียร์ให้หมดดันขวากลับไปแล้วเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดครับเคลียร์ให้หมด เคลียร์ให้หมดดันขวากลับไปดันขวากลับไปดันขวากลับไปเคลียร์ให้หมดเคลียร์หมดไอสัตว์แม่งเติมไอ้เหี้ยดันขวากลับไปแล้วเคลียร์ให้หมด
46 81
ดันขวากลับไปดันขวากลับมาดันขวากลับมาดันขวากลับมาดันขวา
มันเติมเข้าไปเติมเข้าไป
ดันขวากลับมาดันขวา
อืมมันเข้า warp มันเข้า warp
ดันขวากลับมาดันขวากลับมาดันขวากลับมาดันขวา
35 81
เคลียร์ในดง เคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์ไปดันขวากลับมาแล้วเคลียร์ไปเคลียร์ในดงไป เคลียร์ไปเคลียร์ไปดันขวาก็มาเลขสามดันขวาก็มาเลขสาม
26 81
เตะบากีเตะบากีเตะด้วย บากีเตะเลยบากีเตะเลยบากีเตะเลย
21
เตะเตะเตะหมดเตะหมดเตะหมด
ใครเข้าไปอ่ะ
เตะเตะหมดเตะหมดเตะหมด
10 82
เตะหมดเตะหมด อ่ะ เคลียร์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 
บวก
บวกแล้วบวกแล้วค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมา ค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมา ค่อยๆขยับอ่ะ3 2 1ทับเลยทับเลยสวิปหลังเลยทับเลยสวิปหลัง ทับเลยสวิปหลังเลยเคลียร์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 ดัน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 ขวาเข้าไปดันขวาเข้าไป ดันขวาเข้าไปดันขวาเข้าไปดันขวาเข้าไป ดันขวาเข้าไปครับดันขวาเข้าไปดันขวาเข้าไปดันขวาเข้าไป ดันขวาไปเคลียร์ในดงเคลียร์ในดงเคลียร์ดงเตะด้วยเตะด้วย เตะด้วยเตะด้วยเตะด้วยดันขวาเข้ามาดันขวา ขวาก็มาดันขวากลับมาดันขวากลับมาเคลียร์ขวาหน่อยเคลียร์ขวาหน่อยดันขวากลับไปดันขวากลับไปดันขวากลับไปเคลียร์ขวาหน่อยเคลียร์ขวาหน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยดัน ขวากลับมา ดันขวากลับมาดันขวากลับมา ดันขวากลับมาครับเคลียร์ในดงหน่อยเคลียร์ในดงหน่อยเคลียร์ในดง เพื่อนหน่อยเตะด้วย ชุบเพื่อนหน่อยเตะด้ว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 ยชุบเพื่อนหน่อยขยับขวามาโซนขยับขวามาดันขวามาดันขวามา ดันขวามาดันขวามาโซนโซนขยับขวามาโซนดันขวามาโซนขยับขวามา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 โซนขยับขวามาเคลียร์ไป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 